ปั่นเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลย นะ เดี๋ยวเราก็เอาไปเคี่ยวกัน ไปกวนกับเกลือไม่ใส่น้ำตาล มันหวานอยู่แล้ว นำไปตั้งไฟเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ขนาดไหน ใส่ไฟกลางเลยค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็คนไม่ให้มันติดก้น ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนิดแล้วแป๊บเดียว ใส่ประมาณนี้ แป๊บเดียวเดือดแล้ว ม่วงมันหวานอยู่แล้ว ไม่ใส่น้ำตาล <laughs> มาใส่น้ำตาลนะคะพี่น้องจ๋า เคี่ยวไปเรื่อยๆ กัน ติดก้นหม้อ พอมันเดือดปุดๆ เราก็ลดไฟลงหน่อยเนาะ เป็นไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ติดก้นหม้อเนาะ คนจนมะม่วงสุกอะค่ะ ก็ อันนี้สงสัยปั่นไม่ น่าจะได้ที่แล้วเนาะ สีมะม่วงเริ่มเปลี่ยนละ เนื้อข้นข้นมากๆแล้วนะ ปิดไฟได้เลย นี่ค่ะ แล้วเราก็พักไว้ให้เย็น พักไว้ให้เย็น แล้วก็เดี๋ยวใส่กล่องไปแช่ตู้เย็นหนึ่งคืน ตากมะม่วงแผ่นแล้วพี่น้องจ้า ตอนแรกจะใส่ไอ้นี่ ใส่ในคอนโด มัน
ก็จะใส่คอนโดเหมือนเดิมนั่นแหละ
มันช้าไป เอาแบบนี้ดีกว่า
ก็ยกใส่คอนโดเหมือนเดิมนั่นแหละ
มันหนัก มันใส่ได้เปล่าลองดู
อืมใช้ไม่ได้
เรียบร้อยรอออกไปตาก เช้านี้จะมีแดดไหมอ่ะ ฟ้าครึ้มครึ้ม ฟ้าห้องพร้อม เกลี่ยเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมตาก เช้านี้จะมีแดดไหมอ่ะ ฟ้าร้อง ครึ้มครึ้ม